เหยียบมา เบสดำตุ๊บโป๊ะสองมือ นี่อย่างนี้ เห็นไหม red and blue อย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม โอเคไหมโอเคไหนเหยียบเบสดำก่อนเบสดำหนึ่งครั้งเหยียบตุ๊บ โป๊ะ อีกทีหนึ่ง one เบสดำเหยียบตุ๊บ โป๊ะ เก่งมากเริ่มใหม่นะเต็มตัวฮึบเบสดำเหยียบตุ๊บ ตุ๊บ โป๊ะ เบสดำเหยียบตุ๊บ โอ้ยเก่งมากเลยแรงเยอะอ่ะ ไปต่อเร็วตุ๊บ โป๊ะโอ้โหเยี่ยมเลยเบสดำเหยียบตุ๊บ โป๊ะโอ้โหรอบที่สองแล้วเบสดำโป๊ะ โอเคต่อไปฝึกนี่ก่อน single stroke right มือขวาโป๊ะมือขวา มือซ้าย มือขวา มือซ้าย ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ต่อไปเบสดำเหยียบตุ๊บ โอ้โหดีมากเบสดำอีก เก่งมากเบสดำอีก เบสดำอีก อีกรอบหนึ่งเบสดำเหยียบ ตุ๊บ เบสดำ